จัดมาอีกหนึ่งคันเลยนะคะสำหรับคันแรกเลยสีขาวมุกสวยๆแบบนี้เลยทะเบียน แปดหนึ่งศูนย์ นะคะ Honda Civic นะคะ สีดำสวยดุดันไม่เกรงใจใครนะคะ คันนี้เพิ่งหลุดจองมาเลยนะคะ Honda Accord นะคะ สาย Honda ห้ามพลาดนะคะสองคันนี้นะ ออปชั่นเขาจัดเต็มให้กับพี่ๆแน่นอนนะคะ ภายในของเขาคันนี้ได้เป็นเบาะหนังสีเบจมาพร้อมกับจอทัชสกรีนนะคะ ในส่วนของผู้โดยสารคันนี้นะคะ ได้เป็นเบาะผ้าสวยๆแบบนี้เลยนะคะ บอกเลยว่าสองคันนี้นะ สวยออปชั่นครบเครื่องนะคะ ดอกเบี้ยพิเศษอยู่ที่ สองจุดสามเก้า นะคะ สนใจคันนี้ดูรายละเอียดให้จบคลิปค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะ พิงพามาดูรถสวยๆ อีก สอง คันนี้เลยนะคะ สาย Honda ห้ามพลาดนะคะ สีขาวมุกแล้วก็สีดำนะคะสองคันนี้นะคะ บอกเลยว่าออปชั่นฟังก์ชันครบเครื่องจัดเต็มเลยนะคะ เลขทะเบียน สาม ตัวอีกด้วยทั้ง สอง คันนี้นะ เขาเพิ่งหลุดจองกันมาเลยนะคะ ออปชั่นจัดเต็มแนะนำเลยนะคะ ดอกเบี้ยพิเศษเริ่มต้นอยู่ที่ สองจุดสามเก้า นะคะ ผ่อนสูงสุดได้ถึง เจ็ด ปี แปดสิบสี่ งวดกันเลยนะคะ ได้ดอกเบี้ยถูกๆ ได้รถสวยๆ แบบนี้ไปใช้งานเลยนะคะ ใครที่สนใจคันไหนนะคะ โทรเข้ามาเลย ศูนย์ แปด สอง เจ็ด ศูนย์ สี่ สาม สอง ห้า สาม นะคะ เดี๋ยวพิงจะพาคุณลูกค้าไปดูรายละเอียดทั้ง สอง คันนี้เลยนะคะ สอง คันนี้นะคะ ขอรายได้ สองหมื่น ขึ้นไปซื้อคนเดียวจบนะคะ คุณลูกค้ามีเครดิตนะคะ ผ่อนบัตรเครดิต ผ่อนบ้านผ่อนรถเกินปี สอง คันนี้จัดยอดได้เต็มกันเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูคันแรกกันเลยนะคะ คันแรกกันเลยนะคะ Honda Civic เอฟ ซี หนึ่งจุดแปด อี นะคะ ปี สองพันยี่สิบ สีขาวมุกสวยๆแบบนี้เลยนะคะ คันนี้ตั้งขายอยู่ที่ราคา ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ผ่อนอยู่ประมาณหมื่นต้นๆนะคะ คุณลูกค้าสำหรับคันนี้นะ แล้วก็ที่สำคัญทั้งสองคันที่พิงรีวิวนะคะ มีการตรวจรถให้อีก สองร้อยเจ็ดสิบสี่ รายการให้กับคุณลูกค้าเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดกันเลยค่ะ ในส่วนของกระจังหน้าของเขาจะได้เป็นแบบโครเมียมสวยๆแบบนี้เลยนะคะ โลโก้ตรงกลางจะเป็นโลโก้ Honda ทะเบียน สาม ตัว แปดหนึ่งศูนย์ ในส่วนของไฟหน้าทั้งสองดวงนะคะ จะได้เป็นไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์มาให้นะคะ มาพร้อมกับไฟ Daytime Running Light แอล อี ดี นะคะ ตัดขอบด้วยโครเมียมสวยๆแบบนี้เลย ด้านล่างนะคะ จะได้เป็นสีเดียวกับตัวรถมาให้อีกด้วยนะคะ ในส่วนของล้อคันนี้กันบ้าง คันนี้นะคะ เขาได้เป็นล้อแม็กรมดำมาให้กับคุณลูกค้าเลยนะคะ แม็กตัวนี้นะคะ แม็กขอบ สิบหก แม็กแท้เดิมจากโรงงานมาให้นะคะ ในส่วนของตัวยางนะคะ ได้ยางปี สองพันยี่สิบสอง นะคะ เป็นยางปีใหม่นะคะ แต่เดี๋ยวพิงเปลี่ยนเป็นยางปี สองพันยี่สิบสาม ให้นะคะ ไฟเลี้ยวแบบ แอล อี ดี นะคะ ติดกับตัวกระจกข้างรถมาให้นะคะ ตัวนี้เขาจะได้เป็นกุญแจรีโมทมาให้นะคะ ปุ่มนี้นะคะ เป็นปุ่มที่สามารถสตาร์ท ด้วยรีโมทได้เลยนะคะ มือจับจะได้เป็นแบบ keyless ได้เป็นสีขาวมุกสวยๆแบบนี้เลยนะคะ ในส่วนของภายในตัวนี้นะคะ ระบบเซ็นทรัลล็อกออโต้รอบคัน กระจกปรับไฟฟ้ามาให้นะคะ ปุ่มเปิดถังน้ำ ที่เก็บสัมภาระนะคะ มือจับจะได้เป็นแบบโครเมียมนะคะ กระจกของเขาแท้เดิมจากโรงงานนะคะ ยางเดิมไม่เสื่อมสภาพ รอยเม็ดอาร์ตต่างๆ ไม่เคยขยับออกจากที่นะคะ ปุ่ม push start มีมาให้นะคะ พวงมาลัยหุ้มหนังสีดำนะคะ ได้เป็นพวงมาลัย multifunction มาให้พร้อมเลยนะคะ เครื่องเล่น ซี ดี นะคะ แอร์ออโต้ เกียร์ออโต้มาให้อีกด้วยนะคะ คันนี้เขาได้เป็นตัวเริ่มต้นเขาจะได้เป็นเบาะผ้าสีดำตัดด้วยตะเข็บสีเทานะคะ ภายในคือกว้างขวาง นั่งยืดเหยียดขาได้สบายเลยนะคะ ตัวน็อตไม่เคยขยับออกจากที่นะ โครงสร้างตัวรถของเขาก็เดิมๆกันเลยนะคะ คอนโซลหน้าๆของเขาจะเป็นสีดำนะคะ two-tone ภายในก็จะเป็นสีดำตัดขอบด้วยสีเทาสวยๆแบบนี้เลยนะคะ คุณลูกค้าสำหรับคันนี้ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของเลขไมล์กันเลยเหยียบเบรกกดปุ่ม push start ได้เลยค่ะ สำหรับคันนี้นะคะ คุณลูกค้าเลขไมล์นะคะ วิ่งอยู่ที่ เก้าหมื่นหนึ่งพัน ถือว่าน้อยมาก การใช้งานตัวรถถือว่าน้อยมาก เก้าหมื่นหนึ่งพัน น้อยมากเลยนะคะ พวงมาลัยหุ้มหนังสีดำ ได้เป็นพวงมาลัย multifunction เพิ่มระดับเสียงหรือลดระดับเสียงได้เชื่อมต่อบลูทูธได้ด้วยนะคะ แอร์ออโต้มาให้นะคะ เกียร์ถุงได้เป็นเกียร์ออโต้นะคะ มีปุ่มนะคะ Eco Mode นะคะ แล้วก็เบรกมือจะได้เป็นเบรกมือไฟฟ้ามีมาให้ด้วย นะคะ คุณลูกค้าสำหรับคันนี้นะ ไฟฉุกเฉินใช้งานได้ตามปกติเลย นะคะ มาดูในส่วนของผู้โดยสารด้านหลังกันเลยนะคะ ในส่วนของผู้โดยสารด้านหลังคันนี้นะคะ เขาจะได้เป็นเบาะผ้าสีดำตัดด้วยตะเข็บสีเทานะคะ ภายในคือกว้างขวาง นั่งยืดเหยียดขาได้สบายเลยนะคะ มาพร้อมกับพรมสีดำทั้งสองฝั่งนะคะ คุณลูกค้าออปชั่นฟังก์ชันครบเครื่องจัดเต็มให้กับพี่ๆแน่นอนนะคะสำหรับคันนี้นะ ตัวน็อตไม่เคยขยับออกจากที่นะคะ มีช่องใส่แก้วน้ำขวดน้ำมีมาให้พร้อมเลยนะคะ กระจกแท้เดิมจากโรงงานมาให้นะคะยางเดิมไม่เสื่อมสภาพ ตัวล็อกเด็กมีมาให้พร้อม นะคะ มาดูในส่วนของยางด้านหลังนะคะ ยางด้านหลังนะคะ ได้ยางปี สองพันยี่สิบสอง เช่นเดียวกันนะคะ แม็กรมดำแม็กขอบสิบหกแม็กแท้เดิมจากโรงงานมาให้กับคุณลูกค้าอีกด้วยนะคะสำหรับคันนี้นะ ใครที่สนใจนะคะ ติดต่อเข้ามาด่วนเลยตามเบอร์ที่พิงปักหมุดไว้ให้นะคะ ศูนย์แปดสอง นะคะ เจ็ดศูนย์สี่ สามสองห้าสาม เบอร์พิงแอดไลน์ได้ เลยนะคะ คุณลูกค้าสำหรับคันนี้นะ อ่ะ มาต่อกันเลยนะคะ รอบๆตัวรถนะคะ ชุดไฟท้ายตัวนี้แบบ แอล อี ดี มาให้นะคะ มีไฟทับทิมสีแดงมุกอยู่ตรงด้านล่างตัดขอบด้วยโครเมียมสวยๆแบบนี้เลยนะคะ ไฟเบรกดวงที่สามกระจกแท้เดิมจากโรงงานมาพร้อมกับตัวไล่ฝ้า นะคะสำหรับคันนี้นะ คุณลูกค้าทะเบียนรถสามตัวแปดหนึ่งศูนย์มาพร้อมกับกล้องถอยหลังให้อีกด้วยนะคะ ในส่วนของที่เก็บสัมภาระคันนี้คือกว้างขวาง นะคะริ้วรอยต่างๆไม่มีเก็บงานให้เรียบร้อยเลย ชุดไฟท้ายของแท้ทั้งสองฝั่งนะคะของแท้เลยนะคะ ในส่วนของฝากระโปรงท้ายรอยเม็ดอาร์ตต่างๆซีลต่างๆของเขาก็เดิมๆกันเลยนะคะสำหรับคันนี้นะ คุณลูกค้าอ่ะสีขาวมุกสีเดิมแท้จากโรงงานเลยนะคะสำหรับคันนี้นะตัดขอบด้วยโครเมียมสวยๆมาให้นะคะมาดูในส่วนของยางอีกฝั่งหนึ่งกันบ้าง ยางอีกฝั่งหนึ่งนะคะในยางปี สองพันยี่สิบสอง นี่เลย แม็กขอบ สิบหก แม็กลมดำแม็กแท้เดิมจากโรงงานมีมาให้ด้วยนะคะ คุณลูกค้ากระจกแท้เดิมจากโรงงานนะคะยางเดิมไม่เสื่อมสภาพรอยเม็ดอาร์ตต่างๆของเขาก็เดิมๆกันเลย นะคะสำหรับคันนี้นะ มาดูด้านหน้าด้านหน้าของเขา นะคะพื้นที่คือกว้างขวาง ระบบเซ็นทรัลล็อกออโต้รอบคันกระจก แท้เดิมจากโรงงานยางเดิมไม่เสื่อมสภาพ รอยเม็ดอาร์ตต่างๆนะคะแผ่นเพจนี่เลย เช็คได้เลยนะคะเลขตัวเครื่องเลขตัวถังของเขาอยู่ครบๆให้กับคุณลูกค้าแน่นอนนะคะสำหรับคันนี้นะคะคุณลูกค้าทั้งสองคันที่กำลังไปที่จะรีวิวนะคะสองคันนี้ยัง ยังไม่ติดจองนะคะเพิ่งหลุดจองมาเลยนะคะ Honda Civic เอฟ ซี หนึ่งจุดแปด อี นะคะปี สองพันยี่สิบ เลขไมล์ เก้าหมื่น นะคะคันนี้ตั้งขายอยู่ที่ราคา ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะเครดิตดีฟรีดาวน์จับยอดได้เต็มกันไปเลยนะคะมาดูคันอีกอีกหนึ่งคันเลยนะคะคันนี้นะคะคุณลูกค้าสายผู้บริหารบอกเลยว่าห้ามพลาดนะคะเพิ่งหลุดจองกันมาเลยนะคะ Honda Accord นะคะสองจุด ตัวนี้จะได้เป็นเครื่อง สักครู่หนึ่ง สองจุดศูนย์ อี นะคะปี สองพัน ปี สองพันสิบแปด นะคะ ห้าแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะคะสีดำสวยดุดันเลยนะคะ Honda Accord สองจุดศูนย์ อี ปี สองพันสิบแปด นะคะ ห้าแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท คันนี้ผ่อนอยู่ประมาณ เก้าพัน ต้นๆเท่านั้นเองนะคะสำหรับคันนี้นะ รูปลักษณะของตัวนี้ได้เป็นรถสไตล์ผู้บริหารนะคะคุณลูกค้ากระจังหน้าของเขานะคะจะได้เป็นแบบโครเมียมสวยๆเลย นะคะโครเมียมนะคะแล้วก็ได้เป็นทะเบียนนี้เลยนะคะสามแปดห้าโลโก้ตรงกลางจะเป็นโลโก้ Honda นะคะในส่วนของไฟหน้าทั้งสองดวงนะคะจะได้เป็นไฟหน้าแบบ multi-reflector นะคะมาพร้อมกับไฟ daytime running light แอล อี ดี นะคะกระจังหน้าด้านล่างนะคะจะได้เป็นแบบโครเมียม นะคะคุณลูกค้าสำหรับคันนี้นะในส่วนของล้อคันนี้กันบ้าง คันนี้นะคะคุณลูกค้าก็จะได้เป็นล้อแม็กมาให้เลยนะคะล้อแม็กลมดำสวยๆมาให้นะคะยางปี สองพันยี่สิบสอง ให้กับคุณลูกค้าด้วยนะคะมาพร้อมกับยางมิชลินมาให้แม็กขอบสิบเจ็ดนะคะแม็กแท้เดิมจากโรงงานมาให้นะคะ ไฟเลี้ยวแบบ แอล อี ดี นะคะติดกับตัวกระจกข้างรถมาพร้อมนะคะมือจับตัวนี้จะได้เป็นแบบโครเมียมนะคะคุณลูกค้า แล้วก็ที่สำคัญตัวนี้ได้เป็นกุญแจรีโมทมาให้นะคะ มือจับจะได้เป็นแบบโครเมียม แล้วก็เป็นกุญแจ keyless มาให้อีกด้วยนะคะ ในส่วนของภายในนะคะ คุณลูกค้าระบบเซ็นทรัลล็อกออโต้รอบคันเลย มือจับจะได้เป็นแบบโครเมียมตัดด้วยลวดลายไม้สวยงามนะคะ คุณลูกค้ายังไม่พอนะคะ กระจกแท้เดิมจากโรงงานนะคะ ยางเดิมไม่เสื่อมสภาพรอยเม็ดอาร์ตต่างๆนะคะ มีช่องใส่แก้วน้ำขวดน้ำมีมาให้พร้อม ระบบกันลื่นนะคะ พวงมาลัยหุ้มหนังสีดำนะคะ ได้เป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะคะ เครื่องเล่น ซี ดี จอทัชสกรีนแอร์ออโต้เกียร์ออโต้มาให้นะคะ เบาะหนังสีเบจตัดด้วยตะเข็บสีเทานะคะ ภายในคือกว้างขวาง นั่งยืดเหยียดขาได้สบายเลยนะคะ มาพร้อมกับพรมสีดำทั้งสองฝั่งนะคะ คอนโซลด้านหน้าของเขาจะเป็นสีดำนะคะ ทูโทนภายในก็จะเป็นสีดำตัดด้วยลวดลายไม้สวยงามแบบนี้เลยนะคะ ตัวน็อตไม่เคยขยับออกจากที่นะคะ โครงสร้างโครงสร้างตัวรถก็ของเขาก็เดิมๆกันเลยนะคะ คุณลูกค้า เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของเลขไมล์กันเลยนะคะ อย่าเบรกนะคะ กดปุ่มพุชสตาร์ทได้เลยนะคะ ถือว่าสองคันนี้เลขไมล์น้อยกันทั้งคู่เลยนะคะ เลขไมล์วิ่งอยู่ที่ แปดหมื่นสามพัน นะคะ ได้เป็นเลขไมล์แท้เดิมจากโรงงานมาให้นะคะ เครื่องเล่น ซี ดี จอทัชสกรีนแอร์ออโต้ได้เป็นเกียร์ออโต้มาให้นะคะ มีม่านไฟฟ้ามาให้ มีช่องใส่แก้วน้ำขวดน้ำมาให้นะคะ ตัดด้วยลวดลายไม้สวยงามแบบนี้เลย นะคะ ไฟฉุกเฉินใช้งานได้ตามปกติ พวงมาลัยหุ้มหนังสีดำได้เป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะคะ สามารถเพิ่มระดับเสียงหรือลดระดับเสียงได้อีกด้วยนะคะสำหรับคันนี้นะคุณลูกค้า มีลำโพงด้านข้างมาให้อีกด้วยนะคะ มาดูในส่วนของ ผู้โดยสารด้านหลังนะคะ มาพร้อมกับแอร์หลัง นะคะ มาพร้อมกับแอร์หลัง แล้วก็เบาะหนังสีเบจตัดด้วยตะเข็บสีเทานะคะ ภายในคือคันนี้คือกว้างขวาง นั่งยืดเหยียดขาได้สบายเลยนะคะ มาพร้อมกับ กระเป๋าจิงโจ้ด้านหลังมาให้นะคะ ออปชั่นฟังก์ชันครบเครื่องจัดเต็มแน่นอนนะคะ ตัวน็อตไม่เคยขยับออกจากที่นะคะสำหรับคันนี้นะ มือจับแบบโครเมียมตัดด้วยลวดลายไม้สวยงามนะคะ กระจกแท้เดิมจากโรงงานมีมาให้นะคะ มีตัวบังแดด มีม่านบังแดดมาให้นะคะ ยางเดิมไม่เสื่อมสภาพเลย ตัวล็อกเด็กทุกอย่างมีมาให้ครบเลยนะคะ คุณลูกค้ารถสไตล์ผู้บริหารออปชั่นหก ครบเครื่องนะคะ คุณลูกค้า ห้าแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะคะสำหรับคันนี้นะ ผ่อนเริ่มต้นอยู่ประมาณ เก้าพัน ต้นๆนะคะ ได้รถสวยๆแบบนี้ไปเลยนะคะ และที่สำคัญตัวนี้เขาเพิ่งหลุดจองมาด้วยนะคะ มาดูในส่วนของยางด้านหลัง ยางด้านหลังนะคะ ได้เป็นยางมิชลินนะคะ ยางปี สองพันสิบ ยี่สิบสอง แม็กขอบสิบเจ็ด แม็กแท้เดิมจากโรงงานมาให้นะคะ ชุดไฟท้ายตัวนี้แบบ แอล อี ดี มาให้อีกด้วยนะคะ ตัดขอบด้วยโครเมียมสวยๆ แล้วก็ไฟเบรกดวงที่สามนะคะ ไฟทับทิมสีแดงมุกนะคะ กระจกแท้เดิมจากโรงงานนะคะ มาพร้อมกับ โลโก้ของเขาเลยนะคะ คุณลูกค้าเป็นของ Honda โดยตรงกันเลยทีเดียวนะคะ ในส่วนของที่เก็บสัมภาระคันนี้คือกว้างขวาง นะคะ สามารถบรรจุสินค้าต่างๆ นานาได้เลย นะคะ ชุดไฟท้ายของแท้ ริ้วรอยต่างๆ ไม่มีชุดไฟท้ายของแท้ ตัวน็อตไม่เคยขยับออกจากที่ นะคะ ยางเดิมซีลต่างๆนะคะ สีเดียวกับตัวรถนะคะ คุณลูกค้ารอยเม็ดอาร์ตต่างๆ อยู่ครบให้กับคุณลูกค้าครบๆเลยนะคะสำหรับคันนี้นะ ติดฟิล์มรอบคันมาให้แล้วนะคะ มาพร้อมกับกันสาดทั้ง เดี่ยวพิงอ่ะแต่แถมกันสาดมาให้นะคะ แล้วก็ติดขอบด้วยโครเมียมรอบคันมาให้กับคุณลูกค้าเลยนะคะ มาดูในส่วนของยาง ด้านหลังอีกฝั่งหนึ่งนะคะ ยางด้านหลังได้เป็นยางปี สองพันยี่สิบสอง แม็กขอบ สิบเจ็ด ได้เป็นแม็กรมดำมาพร้อมกับยางมิชลินให้ด้วย นะคะ พื้นที่คือกว้างขวาง นะคะ คุณลูกค้ามีตัว มีม่านบังแดดมีมาให้กระจกแท้เดิมจากโรงงาน นะคะ รอยเม็ดอาร์ตต่างๆ ตัวล็อกเด็กต่างๆของเขาก็เดิมๆกันเลยนะคะสำหรับคันนี้ นะคะ พื้นที่ในส่วนของด้านหน้าคือมีพื้นที่กว้างขวางตัดด้วยลวดลายไม้สวยงาม นะคะ ตัดขอบด้วยโครเมียมสวยๆแบบนี้เลย รอยเม็ดอาร์ตต่างๆนะคะ ในส่วนของเพนเพจนะคะ ลูกค้าสามารถเช็คในส่วนของเลขตัวเครื่องเลขตัวถังนะคะ เช็คจากทางศูนย์ Honda ได้เลยนะคะ คุณลูกค้าสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ ที่มองหารถสไตล์ผู้บริหารทั้งสองคันนี้ห้ามพลาดเลยนะคะเพิ่งหลุดจองกันมาเลยทีเดียวนะคะ คุณลูกค้าสีขาวคันแรกเลยนะคะ Honda Civic เอฟ ซี หนึ่งจุดแปด อี นะคะ ปี สองพัน ปี สองพันยี่สิบ เลขไมล์เก้าหมื่นนะคะ ตั้งขายที่ราคา ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ สีดำอีกหนึ่งคันเลย รถสไตล์ผู้บริหารสวยดุดันแน่นอนนะคะ Honda Accord นะคะ สองจุดศูนย์ อี นะคะ ปี สองพันสิบแปด นะคะ ห้าแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท สองคันนะคะ สีดำคันผ่อนอยู่ประมาณ เก้าพัน ต้นๆนะคะ สีขาวผ่อนอยู่ประมาณหมื่นต้นๆนะคะ สนใจคันไหนนะคะ โทรเข้ามาเลย ศูนย์ แปด สอง เจ็ด ศูนย์ สี่ สาม สอง ห้า สาม เบอร์พิงแอดไลน์ได้นะคะ หรือจะเข้ามาดูรถตัวจริงกันได้ที่บริษัทเพชรยนต์สำนักงานใหญ่สาขาที่หนึ่งนะคะ ตั้งอยู่ที่ถนนเสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่งนะคะ เรามีสองสาขานะคะ ติดกับถนนใหญ่อยู่หน้าซอย เก้าสิบห้า นะคะ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องของพิงด้วยนะคะ คลิปต่อไปนะคะ จะพาคุณลูกค้ามาดูรถคันไหนนะคะ ก็ขอให้คุณลูกค้าติดตามด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ